สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภธาตุดินทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่นะคะ มาอ่านไพ่ทายดวงครึ่งปีแรกนะคะ มกราถึงมิถุนายนนะคะ อ่านไพ่กันแบบจัดเต็มนะคะ ดูว่าในครึ่งปีนี้นะคะจักรวาลมีอะไรเตรียมไว้ให้คุณบ้างนะคะ แล้วก็เป็นการทายไพ่แบบรวมๆนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะมีพื้นดวงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราก็ ทำจิตให้เป็นสมาธิเนาะ สำหรับตัวเอง <laughs> เพราะว่าเป็นคนเปิดไพ่เนาะ หลับตาแล้วก็ปล่อยใจให้ไหลไปกับพลังจักรวาลนะคะ โดยวันนี้ก็จะเปิดไพ่นะคะ เพื่อค้นหา ทิศทางเส้นทางชีวิต ครึ่งปีแรกนะคะ ว่าจะพาไปสู่แสงสว่างนะคะ หรือว่ามีบททดสอบอันเข้มข้นนะคะ โดยที่ไพ่แต่ละใบที่เปิดออกมานะคะ ก็ไม่ใช่แค่เพียงคำทำนายสนุกสนานเท่านั้นนะคะ แต่มันก็คือสัญญาณจากจักรวาลที่จะรอให้ คุณพิสูจน์หรือว่าตีความ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับแผนที่ชีวิตนะคะ เป็น Oracle เนาะ เราก็จะเปิด2ใบ ใบแรกนะคะ ก็จะได้เป็นเบอร์ 11 Balancing Act เนาะ หมายถึงการหาความสมดุลระหว่าง ชีวิตส่วนตัวการงานความรักสุขภาพ จัดการหลายๆอย่างมีสิ่งที่ให้ทำพร้อมกันในหลายๆอย่างนะอาจจะมีหลายอาชีพนะคะ รวมถึงหยินหยางด้วยนะคะ เป็นการรักษาสมดุลหรือว่าการควบคุมในตัวเราเอง แล้วก็สิ่งที่เราเกี่ยวข้อง เหมือนไพ่ต้องการที่เราให้เรานี่รักษาความสมดุลภายในจิตใจนะคะ มีความสงบ ในเวลาที่ว่ามันต้องจัดการอะไรเยอะนะคะ อันนี้ก็รวมถึงสุขภาพร่างกายด้วยเนาะ จุดหลักของเขาก็คือต้องการให้เรา balancing อ่ะ ในเวลาที่ว่าเราดูวุ่นวายเนาะ แต่ว่า ไอตัวไพ่เบอร์ 11 เนี่ยนะคะ เราได้เป็นไพ่กลับหัวนะคะ มันก็จะมีความหมายที่แน่มาอีกอันนึงประมาณว่า สิ่งเรายึดติดอยู่กับเป้าหมายมากเกินไปจนกระทั่งละเลยสิ่งที่จำเป็นไปหรือเปล่า คล้ายๆกับว่าเราอาจจะมีหลายเหตุการณ์ที่ต้องจัดการ เราอาจจะมุ่งไปที่ใดที่หนึ่งจนกระทั่งละเลยสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ให้เรามีสมาธินะคะ แล้วก็กลับมาดูว่าสิ่งไหนที่เราพลาดออกไปหรือว่าเผลอรั่วออกไปนะคะ เราก็ไปจัดการโฟกัสในสิ่งที่นั้นให้ดีนะคะ มันมีสิ่งที่สำคัญที่ท่านจะต้อง ปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะ แต่ก็จะมีความสำเร็จรอคอยอยู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็การที่เรารู้จักเลือก คล้ายๆว่า compromise กับสิ่งที่เกิดขึ้น รอบตัวเราอะ แล้วก็ เลือกเกี่ยวกับความสงบ หรือว่าการไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะดีกว่าการที่จะทะเลาะกันนะคะ เหมือนกับว่าเลือกเงียบแทนการที่จะป่วน หรือว่าเลือกการแบบหาเรื่องที่มัน ความสามัคคีต่อกันดีกว่าการที่เราจะมาขัดแย้ง หรือว่าพูดจาไม่ลงรอยกัน สำหรับ Oracle ใบที่2นะคะ ที่เป็นแผนที่ชีวิตก็จะได้เป็น Wide Open นะคะ เบอร์ 42 จริงๆ เลขศาสตร์ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะ 4 กับ 2 ก็เป็นคู่มิตร เป็นการลักษณะที่ว่าเราให้เราเปิดรับสิ่งที่ดีๆ ที่จะเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าคุณก็จะมีอิสระที่จะได้แสดงความเป็นตัวตนของเราเองนะคะ ต่อคนรอบข้างนะคะ ต่อชาวโลกนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันความมั่งคั่งความสมบูรณ์ของชีวิตที่มีอยู่ไม่จำกัดไพ่แผนที่อันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้ผลดีกับตัวชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นรูปผู้หญิงที่มองออกไปข้างนอกนะคะ เตรียมที่จะรับพลังงานดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นการที่มีโอกาสที่จะทำความฝันหรือว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่จะทำอะไร ลงทุน ก็สิ่งที่เราตั้งใจไว้ก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงนะ หรือบางทีก็ใกล้ที่จะบรรลุเป้าหมายแล้ว แล้วก็สำหรับบางคนที่ต้องการจะขยายอาณาเขต ให้เกินกว่าที่ว่าเรา เหมือนกับว่าเรายังกังวลว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ ช่วงเวลานี้คุณก็จะมีโอกาสที่จะ ขยายผลงานหรือว่าขยายอาชีพได้มากเกินกว่าที่ความสามารถคุณที่คุณคิดว่าคุณจะทำได้ แต่จริงๆคุณทำได้มากกว่านั้น ก็เป็นไพ่ที่เปิดโลกทัศน์นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ มุมมองให้กว้างขึ้น แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งที่จะได้ ออกเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายในช่วงเวลานี้เนาะ คราวนี้ เราก็มาเปิดไพ่ทาโร่สักหน่อยเนาะ เปิดสัก3ใบนะคะว่าไอ้ balancing act ที่ว่าสมดุลชีวิตที่ว่าเรา รั่วบางสิ่งบางอย่างไป หรือว่าเราหลงลืมอะไรไปนะคะ มีอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ก็จะได้เป็น King of Cups นะคะ เป็นราชาถือถ้วยนะคะ คนที่มีความมั่นคงนะคะ มั่นคงในความรัก แล้วก็ในทรัพย์สมบัติด้วยเนาะ ถ้วยก็คือความสุขความสมบูรณ์นะคะ ก็คือตัวท่านเองนั่นแหละ ส่วนปัญหาที่ตามมาก็จะได้เป็นไพ่5เหรียญนะคะ ก็คือความยุ่งยากนะคะ ความยุ่งยากในการจัดการสิ่งรอบข้างค่ะ จะเป็น เงินงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าโปรเจกต์อะไรที่ว่าเราตั้งใจที่จะทำนะคะ รวมถึงความรักด้วยเนาะ ความรักที่ไม่ค่อยจะปรารถนา มันก็เป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยบททดสอบเนาะ ทั้งพลังงาน แล้วก็บางทีก็มีปัญหาเรื่องเงินทอง แล้วก็ความเหนื่อยล้านะคะ ดูเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ แต่ก็จงจำไว้นะคะ ว่าคุณก็ไม่ได้เดินตามลำพังนะ ก็ยังมีคนที่ มีความรู้สึกห่วงใยคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นพลังแห่งรักคอยโอบอุ้ม หรือว่าพลังงานฝ่ายดีนะคะ ที่จะคอยคุ้มครองอยู่เงียบๆ ความรักก็เป็นเกราะที่ปกป้องจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงให้คุณก้าวผ่านทุกพายุ รวมตราบใดที่ยังมีความรักความศรัทธานะคะไม่มีอะไรที่จะแบบมากีดกั้นได้นะคะส่วนใบสรุปของไพ่ใบนี้นะของไพ่ Oracle นะคะก็จะได้เป็น Magician นะคะก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้นะก็คือว่าก็ สมบูรณ์แบบนะคะจากตัวคุณเองความสามารถนะคะ ความพลิกแพลงแล้วก็จากคนที่มาคอยช่วยเหลือนะคะ Magician นี่ก็คือคนที่แบบเล่นแร่แปรธาตุเก่งอ่ะมีทั้งลูกเล่นแล้วก็มีทั้งวิชาการมีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวเดียวกัน Magician นี่ก็จะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ด้วยนะพวก สิ่งที่ว่าเรามุ่งหวังที่จะทำอ่ะ ที่จะเริ่มต้นหรือบางทีก็ อาจจะหมายถึงอาชีพใหม่ๆการขยายสาขา เรามาเปิดไพ่ทาโร่อีก3ใบเนาะ สำหรับวิสัยทัศน์ใหม่ๆนะคะคือความอุดมสมบูรณ์ที่เราจะได้รับนะคะจะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ ใบแรกก็จะได้เป็นไพ่หนึ่งคทากลับหัวนะคะจริงๆหนึ่งคทาเนี่ยเขาหมายถึงว่าการ งอกเงยออกดอกออกผลสำหรับสิ่งที่เราลงทุนไปแล้วนะคะแต่ก็เป็นไพ่กลับหัวก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะ การที่ ถ้ายิ่งทำคนเดียวไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครก็จะเหนื่อยมากขึ้นนะคะต้อง ขอแรง support จากบางคนด้วย ไพ่ที่ตามมานะคะก็จะเป็นไพ่แห่งพลังบวกนะคะพลังโชคดีด้วยก็คือ Eight of Pentacles นะคะก็เป็น1เหรียญนะคะโชคลาภที่จะเข้ามา การเริ่มต้นงานหรือว่าธุรกิจโอกาสใหม่ๆหรือว่าการที่จะต้องรับผิดชอบใน หน้าที่การงานหรือว่าในอาชีพที่ว่าจะทำให้เรามีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะบางทีก็หมายถึงการเลื่อนตำแหน่ง บางทีก็หมายถึงการพัฒนานะสิ่งที่มีอยู่แล้วธุรกิจเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ในรูปภาพจะเป็นมือนะคะอยู่บนคล้ายๆก็ ออกมาจากก้อนเมฆนะก็หมายถึงพวกลาภลอยต่างๆนะคะที่เราจะได้เข้ามานะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ไพ่ใบนี้ให้ผลที่ดีนะคะ มีโชคทางด้านการเงินนะคะแล้วก็โอกาสหรือว่าจุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ สำหรับไพ่อีกใบนึงนะคะที่มาสรุปก็จะได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะก็เหมือนถึงว่า มีคนมาคุยธุรกิจอะไรกันเนี่ยก็หมายถึง คือเป็นสามเหรียญกลับหัวนะคะยังทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในช่วงของการร่วมสร้างคล้ายๆว่าร่วมลงทุนบางทีก็เป็นการวางแผนนะคะการจัดเตรียมเอกสารจัดเตรียม เงินลงทุนการประชุมหารือ คือยังไม่มีผลสรุปที่ชัดเจนนะคะทั้งในงานแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความรักด้วยเนาะเป็นการพูดคุยกันนะเนาะ แล้วก็แต่ทุกอย่างก็อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวเพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่สิ่งที่เรา ตั้งความ มุ่งตั้งเป้าเอาไว้อะเนาะ แล้วก็ความสำเร็จที่มันก็ไม่ได้ว่าจะทำง่ายจนเกินไปอะนะแต่บางครั้งอาชีพใหม่ๆก็เป็นจุดเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะ ก็ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่ามันอาจจะมีการแบบยุ่งยากนะคะแต่ก็สามารถที่จะอดทนแล้วก็เชื่อในเส้นทางที่ว่าเราเนี่ยกำลังสร้างขึ้นนะคะเป็นบันไดขั้นแรกอะเนาะ คราวนี้ก็ขอเปิดไพ่เป็นลักษณะของตัวเรากัน สิ่งที่แสดงตัวตนของเราในเวลานี้นะคะก็จะแสดงด้วยAnimal Spirit นะคะจิตวิญญาณของสัตว์นะคะคล้ายๆว่าช่วงเวลานี้เรามีนิสัยอย่างไหนอย่างเช่นช่วงนี้เรามีความแข็งกร้าวมีความเป็นผู้นำเราก็อาจจะจับได้สิงโตนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นสัตว์ประจำตัวนะคะเป็นสื่อจิตหรือบางทีก็เป็นสายสัมพันธ์ลับๆกับเรานะ แต่บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องตลกสนุกสนุกก็ได้นะคะอย่างเช่นบางคนก็มีกาแฟ เป็นชีวิตของฉันเลยคือว่าต้องดื่มทุกวัน ใบแรกนะคะก็จะจับได้เป็น Ant Spirit นะคะจิตวิญญาณของมดนะคะ มดเขาก็เป็นลักษณะของการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กอะเนอะการขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกับเพื่อนใหม่ๆบางทีก็เป็นสังคมใหม่ๆนะคะการให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนนะคะหุ้นส่วนพันธมิตร แล้วก็ฝึกฝนวินัยบางอย่างนะคะเพื่อจะ ทำให้สมาธิของเราดีขึ้นนะเราจะได้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องอยู่กับเป้าหมายที่มันใช่อ่ะไม่ออกนอกเส้นทางในนี้ก็จะหมายถึงว่าคุณก็จะเจอสังคมใหม่ๆนะคะแต่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ทำงานเป็นทีมเวิร์กได้เก่งพอสมควรเนาะสามารถที่จะเดินไปตามความฝันได้ไพ่อีกใบนึงนะคะก็จะได้เป็น Dog Spirit นะคะเป็นหมานะคะเป็นคล้ายๆกับว่า จงซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าความคิดของคุณเป้าหมายของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าความฝันของเรานะคะก็จงเดินตามสิ่งนั้นนะคะ จิตวิญญาณก็จะเตือนว่าแม้การเปลี่ยนแปลงจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะแต่ว่าเราทุกคนก็ต้องมีจุดมุ่งหมายหรือว่ามีความรักที่ แน่นอนมั่นคงนะคะแล้วก็เข้มแข็งด้วยนะคะเชื่อมั่นว่าความรักความฝันที่คุณต้องการก็จะมาสู่มาหาคุณนะคะเมื่อมันถึงเวลานะคะสุนัขที่เขาก็จะเน้นทางด้านความแบบ ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราคิด ว่าพันธสัญญาที่ว่าเราตั้งใจทำมันนะเป้าหมายจริงๆอย่าเปลี่ยนใจง่ายๆเด้อ ศรัทธาในสิ่งไหนหรือว่าเชื่อมั่นหรือว่าวางแผนอะไรก็ว่าสิ่งนั้นที่มันดีกับเรานะคะก็จงเดินไปตามทางนั้นนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนบ้างนะคะแต่ว่าอย่ายกเลิก เราก็มาสรุปกันนะด้วยไพ่ Oracle นะคะ Oracle แบบว่าเกี่ยวกับ Wisdom นะคะสติปัญญาหรือว่าพลังงานจากเบื้องบนนะคะใบแรกก็จะได้เป็น Co-create นะคะก็คือว่าเป็นร่วมสร้าง จะมีสิ่งที่น่าทึ่งนะคะจากตัวคุณเองแล้วก็พลังที่อยู่ในตัวคุณเองนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่จริงๆแล้วก็เตรียมตัวมาแสนนานแล้วเนาะ แล้วก็จะได้สร้างสิ่งใหม่ๆด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณที่ร่วมเคียงข้างนะคะใบนี้เขาก็จะหมายถึงว่าการเปิดรับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็บางคนที่หัวใจยังว่างนะคะ หรือว่าไม่ค่อยแบบพอใจอยู่กับความรักปัจจุบันก็ให้เปิดรับความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆกับคนรอบข้างหรือว่ากับ เพศตรงกันข้ามก็ได้นะคู่รัก ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆเนาะความคิดที่จะได้รับแรงบันดาลใจ แล้วก็การชี้แนะจากสัญชาตญาณของตัวคุณเองอะเหมือนกับว่าคุณมีสิ่งมีพลังดีๆอยู่ในตัวคุณเองและช่วงนี้เขาก็จะเปล่งประกายออกมาแล้วก็รวมทั้งพลังเบื้องบนหรือว่าสิ่งดีๆที่เขาก็จะมาช่วยเคียงข้างมาคอยช่วยเหลือนะ ภาษาแบบว่าทั่วๆไปก็หมายถึงว่าวิบากดีส่งผลนะเนาะบุญกุศลที่เราทำแล้วก็จะมาส่งผลให้เราแบบว่าเป็น ได้เจอสิ่งที่ดีๆ ก็เป็นรูปเนาะเป็นรูปนกฮูกปัญญาออราเคิลอีกใบหนึ่งได้เบอร์18นะคะ18นี่ก็อาจจะเหนื่อยพอสมควรนะแต่ว่าSerendipity นะคะก็หมายถึงคนที่ขอพรอะไรจะสมหวังนะไพ่อันนี้นะ คือเหมือนกับว่าก็หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาหรือว่าทุ่มเทอะไรไปเนี่ยก็ คล้ายๆกับว่าจะใกล้ถึงเป้าหมายเลยนะสิ่งที่บางคนที่ชอบไปแบบว่าขอพรอะไรต่างๆนะคะพรของคุณก็จะเป็นจริงนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราจะค้นพบสิ่งที่มีค่าโดยบังเอิญนะเนาะไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่างานเงินเนาะ คล้ายๆว่าจักรวาลก็มีแผนอยู่แล้วว่าคุณจะต้องเจอสำหรับความรักอาจจะเจอคนที่ใช่นะในเวลาที่ใช่นะคะเหมือนกับว่ามีสคริปต์อยู่แล้วนะไม่ใช่อยู่ๆก็ไปบังเอิญ เจอกันอะไรพวกนั้นเหมือนกับว่าเราเคยทำเอาไว้แล้วเราก็จะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ถูกต้องนะคะสำหรับโชคลาภต่างๆนะก็ไม่ใช่จะหยุดที่คุณนะเพราะคุณได้รับเสร็จนะก็อาจจะส่งต่อให้กับคนอื่น เหมือนกับว่ามีสังคมรอบข้างด้วยโอเคเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงชัยชนะของคุณในช่วงเวลานี้เนาะ ชีวิตก็เดินมาในทางที่ใช่ความสำเร็จความรักและเป้าหมายที่ชอบนะคะทุกอย่างก็มาถึงเวลาที่ควรจะเป็นสำหรับชาวราศีพฤษภครึ่งปีแรก โอเคก็ตามนี้นะคะมีอะไรจะแนะนำก็เขียนคอมเมนต์มาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดี ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ